สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมากับ Acapital อีกแล้ว ตอนนี้อยู่กับรายการ Talk Talk นะ เรียกได้ว่ากลับมาอีกครั้งกับการพูดจนแสบปาก อีกครั้งหนึ่งกับในหัวข้ออะไรครับ ตอนนี้อยู่กับคุณนามิดะ อาจารย์นามิดะ
อาจารย์อะไรพี่ยังยังเป็นคนธรรมดาเหมือนเดิมใจเย็น
อ๋อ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 ก็เป็นเขาเรียกในหัวข้อ top สิบนะครับสิบอันดับ อ่าเขาเรียกว่าไงนะสิบอันดับ หากรู้เรื่องนี้แล้วจะเล่น Buddyfight เก่งขึ้นนะ
ใช่
สิบข้อที่ทำให้คุณรู้แล้วทำได้คุณจะเก่งขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์อ่าการันตีโดย Acapital นะ เอายอดยอด sub ทั้งหมดเป็นเดิมพันเลยนะถ้าน้องทำได้จริง
โอ้โห
ถ้าน้องทำได้สิบข้อนี้รับรองว่ามันเก่งขึ้นอย่างทันตาเห็นเพราะว่าสิบข้อนี้ไม่ได้คิดเอามั่วๆนะครับ เราอย่างน้อยก็คืออ่าเขาเรียกว่าไงในในช่องเราเนี่ยก็มีคนที่เคยเข้าระดับประเทศมาแล้วนะ มีคนที่เข้าไม่ใช่มาแล้วดิเข้าระดับประเทศอยู่นะรวมถึงบีเอเองก็เคยติด top มาแล้วเหมือนกัน เพราะเราก็สั่งสมประสบการณ์ทั้งหมดแล้วก็มาพูดวิเคราะห์ให้น้องฟังสิบข้อแล้วกันนะสำหรับผู้เล่นทั้งเก่าและใหม่นะโอเค มีอะไรกันบ้างเราไปดูอันแรกเลยนะ อันแรกเลยนะครับ คุณนามิดะ อันแรกเลยคืออะไรรู้ไหมครับ อันแรกคือ
ครับ
อย่าก๊อป list นี่ คุณคิดว่ายังไงบ้างครับคำว่าอย่าก๊อป
ใช่
list นะครับคิดว่ายังไงบ้างครับ
อ่าก็ถูกแล้วครับคือเราก็ควรคิด list เป็นของตัวเองเนาะแล้วลองพัฒนาไปเรื่อยว่า list นี้มันดีหรือไม่ดีอ่าแล้วปรับ
นะ
อ่าหาข้อเสียของ list ที่เราจัดเองครับนั่นแหละ
เออ คืออ่าพี่ขยายความนะคำว่าอย่าก๊อป list เนี่ยมันอาจจะดูแบบเฮ้ยคุณอย่าก๊อป list ดิอะไรมันอาจจะดูเป็นคำบูลลี่แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ
อืม
อันนี้พี่จะบอกตรงๆอย่าก๊อป list คำนี้หมายถึงว่า list อะเราดูได้เข้าใจไหมเราดูได้แต่เราดูแล้วเราต้องศึกษา
เป็น
list นั้นด้วยนะครับ
ได้
ว่ามันเล่นยังไง list นั้นนะแล้วเราก็มาปรับใช้เป็นสไตล์การเล่นของตัวเองเพราะผู้เล่นแต่ละคนที่พี่เอสัมผัสมานะมันเล่นไม่เหมือนกัน บางคนอยากจะเรียก skill นั้นก่อน อย่างที่บางทีอยากจะใช้นั่นก่อนใช้นี่ก่อน หรือบางทีอาจจะอยากรู้สึกว่าเจอแบบนี้มากกว่า อยากจะเปลี่ยนใบนั้น อยากจะเปลี่ยนใบนี้ เพราะงั้น list มันจะไม่แน่นอนนะครับ โดยตัวอย่างที่พี่เอจะยกให้เนี่ยก็คืออ่าคนที่เล่นเก่งๆ หลายๆคนนะในช่องพีเอรวมถึงอ่าแอดมินโอปอวีจีก้าช็อปก็เหมือนกันนะครับ list ที่เขาใช้เป็น list ที่เขาคิดขึ้นมาเองแผลงๆนะครับ เหมือน list ที่พี่เหมือนเขาเรียกว่าไงนะ คลิปที่ลงไปล่าสุดใช่ไหมกาก้าคาตานะใช่ไหมที่ที่มัน เอฟ ที เค ได้อะวัน first turn kill ได้อะอ่ะก็เป็น list ที่เขาคิดขึ้นมาเองเขาทำเองมันไม่ได้มีในญี่ปุ่น
อืม
หรือมันไม่ได้มีในอ่า Vanguard Arena Area หรืออะไรก็แล้วแต่แหละไม่มีนะครับ มันอยู่ที่เราอยากจะคิด list ขึ้นมาเอง เพื่อที่เราอยากจะทำนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับข้อแรกก็คือ อย่าก๊อป list ดูได้แนวทางแล้วเราก็มาปรับใช้นะครับนะอย่าก๊อปอย่างเดียวแค่แบบเฮ้ยคุณมี list อะไรผมก๊อปเลย คุณต้องเข้าใจด้วย จริง ๆ เราหยิบมาเล่นได้นะ list นั้นอะแต่เราต้องเข้าใจ list นั้นด้วยนะครับโอเคสำหรับข้อแรกนะ
ได้
นะเราไปดูข้อที่สองกัน ข้อที่สองนี้เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่คนตกม้าเป็นจำนวนมากนะครับ คนตกม้าเป็นจำนวนมากนั่นคือ การ counter timing อ่า เขา
ปัญหา
เป็นปัญหาระดับชาติสำหรับคนเล่น Buddyfight เลยนะครับ counter timing พี่มันคืออะไรพี่พี่นี่มันมีการกระทำที่หนึ่งถึงมีการกระทำที่สองอ่าสำหรับ counter timing เนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำคลิปแยกพูดเอาไว้ให้แบบรวมเลยนะมันเรียกได้ว่ามันก็เป็น rule อ่ะมันเป็น rule มันเป็นอ่า flow rule ในการเล่นของ Buddyfight นะมันมีเป็นภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวค่อยอธิบายให้แต่หลักๆการ counter timing เนี่ยถ้าน้องเข้าใจหลักของมันแล้วเนี่ยน้องจะสามารถเล่นได้อย่างเขาเรียกว่าไงดีมีประสิทธิภาพมากขึ้นไม่ว่าจะแบบ การเล่นใช่ไหมเหมือนบางคนชอบใช้คำว่า action อ่ะต้องมีการ action มันถึงจะเล่นได้ main phase มันอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ action ก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมทุกช่วงใน Buddyfight อ่ะมี action อยู่ใช่ไหมคุณนามิดะ
ใช่ครับ
นะ
มีหมด
เพราะงั้นถ้าเราไม่รู้จักจังหวะ counter timing เราอาจจะเล่นพลาดได้นะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับนะเป็นไงผ่านไปสองข้อแล้วน้องรู้กันหรือยัง counter timing พี่รู้พี่รู้ว่าหลายๆคนอาจจะ ยังไม่เคลียร์เอาจริงๆ counter timing ยังมีถามยังมีแปลกอยู่นะงั้นเราไปดูข้อที่สามกันนะข้อที่สามก็คือ
เออ
ศึกษา meta อย่างสม่ำเสมอหมายความว่าไงหมายความว่าเราต้องรู้ว่าของแต่ละชุดเนี่ย มีอะไรบ้างถูกไหมนะมิดะ ว่า
ใช่ครับ
อืมไหนลองลองลองพูดมาหน่อยช่วงช่วงอ่ะชุดศูนย์สองก็ได้อ่ะศูนย์ศูนย์สองอ่ะ meta มันจะมีอะไรบ้างศูนย์สองคิดว่า
บีทีศูนย์สองนี้เนาะ
อืม
ที่มาเป็นของไอ้พวกมังกรมิติคุโรกาเนะอะไรพวกนี้ก็ meta ของมันที่มาเลยก็คือมังกรมิติอ่ะ
อืมใช่เพราะเพราะว่ามันจะมีของที่โดดเด่นออกมาในชุดนั้นค่อนข้างเยอะ อ่า
ใช่
แล้วในของที่ใกล้จะเข้าอ่ะอย่างอ่า เอส เอส อ่ะ เอส เอส อ่ะสามกล่องสามแบบคาไอกาก้าสามแบบอ่ะอันไหนจะเป็น meta ได้บ้างในสามกล่องนี้ถ้าพูด
อ่า ถ้าถ้าพูดถึงตามตรงนะผมว่านะมันมีแค่สอง deck ก็คือคาตาน่ากับดราก้อน
อ่าดราก้อนจริงๆมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะหรอกแต่ว่าคาตานะนี่จะช่วยเยอะกว่า นะในการเล่นนะจริงๆ
ใช่ครับ
meta คืออะไร meta ไม่ใช่แบบโอ้โห deck โคตรพ่อก็แม่เก่งมันคือ deck ที่คนนิยมเล่น meta น้อง meta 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 คำเนี้ยมันเป็นคำที่เขาเรียกว่าไงนะเราไม่จะเข้าใจผิด อ่า meta เนี่ยมันเขาเรียกว่าไงอ่ะมันคือความนิยมอ่ะอ่า
อืมใช่
ใช่มันคือ deck ที่ได้รับความนิยมอ่ะอ่า ประมาณนั้นนะแล้วเราก็ ต้องพยายามที่จะศึกษามันว่ามันเล่นยังไงหรือมันแก้ทางยังไง ประมาณนั้นแหละเราจะได้รับมือได้นะไม่นั้นเราก็จะลำบากในการเล่นนะครับนะอันนี้ก็เป็นข้อที่สามนะข้อที่สี่ก็คือ เราจำเป็นต้องรอบคอบในการเล่นทุกครั้งอ่ะมันดียังไงครับคุณนามิดะ
อ่าการรอบคอบสมมุติเราแบบกด skill ชูชาร์จไปเขาก็มาแบบเคาน์เตอร์ทำให้ skill นั้นหายก็เรียบร้อยเลยครับ
ใช่ จริงๆคำว่ารอบคอบนี้มีเยอะหลายกรณีมากๆนะไม่ว่าจะเล่นโดยคิดไว้ก่อนล่วงหน้าว่าเขาจะมีอะไรหรือเปล่าหรือการเล่นแบบใช้ skill ผิดก็นับว่าเป็นการไม่รอบคอบเหมือนกันเราต้องระมัดระวังเรื่องนี้เป็นอย่างมาก Buddyfight เนี่ยค่อนข้างจะมีการแจก warning หรือที่เราเรียกว่าพวกเกม lose เกมแพ้อะไรต่างๆนะเยอะแยะไปหมดเพราะงั้นเราต้องรอบคอบในการเล่นซึ่งมีผลยังไงมีผลก็คือถ้าเรารอบคอบเนี่ยใจเราก็จะนิ่งเมื่อใจเรานิ่งแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เล่นผิดใช่ไหมครับและสิ่งที่เกิดขึ้นประจำคือการย้อน อ่า
อ่า
อันนี้คือสิ่งสำคัญมากอ่ะให้นามิดาพูดว่าการย้อนเนี่ยเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
เกิดบ่อยมาก คือจะมีแบบนี้อ่าคือเขาตีไปแล้วก็แบบอ่าเขาเคาน์เตอร์ครับอ่าก่อนตีแบบนี้อ่าเกิดมาก
อ่า Buddyfight ไม่มีคำว่าก่อนตีนะนี่บอกกันตรงๆไม่มีก่อนตีถ้าน้องจะใช้ต้องใช้เลยเหมือนน้องจะ rest การ์ดคู่แข่งอ่ะไม่ใช่แบบบอกเขาสั่งตีน้องไปสั่ง rest มันไม่ทันนะครับ ได้ตามหลักหลักมันไม่ทันนะครับนะ
ไม่ทัน
มันต้อง rest ก่อนที่เขาจะตีนะฮะ อ่านึกออกไหมไม่ใช่เคาน์เตอร์หลังเกิดก่อนนะน้องต้อง chain ก่อนก่อนที่เขาจะสั่งตีเขาสั่งตีไปแล้วไปสั่งนอนไม่ได้นะถ้าเขาสั่งตีแล้วมี skill เมื่อตีอ่ะออกแล้วอ่ะ เราก็จะทำไม่ได้นะเออ นะครับเพราะงั้นเราต้องคิดให้ดีรอบคอบนิดนึงพอเราเล่นรอบคอบแล้วเนี่ยเราก็จะ
ใช่
เราก็จะไม่ย้อนไงและเมื่อเราไม่ย้อนแล้วเวลาคนอื่นขอย้อนเนี่ยเราเองก็ต้องรักษาสิทธิ์ตัวเองด้วยคือไม่ให้เขาย้อนอ่ะอันนี้ก็จะรวมกันอยู่ในข้อสี่เลยเราก็จะไม่ย้อนแล้วเราก็จะไม่ให้เขาย้อนเช่นกันรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับนะ
ใช่
โอเคงั้นไปข้อที่ห้าแม้สี่ข้อแรกก็มามีประโยชน์มีสาระสักทีนะช่วงนี้นะครับ
ที่
อ่าข้อห้าข้อห้าครับคุณนามิดะอันนี้เป็นคุณนี้สุดยอดมากสำหรับข้อห้านี้ผมยกให้เลยคือการศึกษาการ์ดและ
ยอด
skill ครับมีอะไรดียังไงบ้างครับบอกมาหน่อย
อ่าคือตอนเขาลงมาเราก็ได้ไม่ต้องถามเนาะเราจะได้รู้เลยว่าอ่าตัวนี้มันลงมาแล้วมันจะเกิด skill แบบนี้เราจะได้แบบคิดว่าเราจะดักมันยังไงดี เออ
อืมนั่นแหละ
แบบถ้าแบบที่แบบบอกว่าอะไรนะ skill เมื่อตอนตีใช่ไหมอ่าเราก็คิดดักไว้เลยว่าเออเราต้องจับไอ้ตัวนี้นอนก่อนนะเออ
อืมใช่ก็หลักๆก็จริงๆแล้วมีประโยชน์มากกว่านี้นะแต่อันนี้ก็คือหนึ่งประโยชน์หลักๆเลยการที่เรารู้ว่าการ์ดฝ่ายตรงข้ามคืออะไร skill อะไรนั่นทำให้เราคาดเดาได้ว่า deck ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเล่น deck อะไรถูกไหมเปิดมาเป็นโกบุตรู้และเล่น deck อะไร เปิดมาเป็นเปิดมาเป็นอ่าเปิดมาเป็นอะไรนะไอ
มา
อะไรอ่ะเปิดมาเป็น เขาเรียก พวกติดมังกรมิติหรือเขาเรียกว่าอาโกเนียอ่าเรารู้แล้วเขาเล่น deck อะไรนะ
รู้เลย
เพราะงั้นก็คืออยากจะบอกว่า เราควรที่จะศึกษาการ์ดให้มากไม่ว่าจะการ์ดทั้งในอดีต ปัจจุบันและในอนาคตนะครับ นะมันจะทำให้ตัวน้องได้เปรียบมากเลยอันนี้พี่ขอพูดในระยะยาวเลยนะการศึกษาการอดีตมันทำมันดียังไง อ่ะคุณนายดาว่ามันดียังไงครับ
การศึกษาการ์ดอะมันดียังไงอย่างนั้นแต่
ในอดีต
ในอดีตใช่ไหมคือ
อืม
ต้องย้อนไปถึงในอดีตเลยเหรอโหก็คือการอดีตอะคือมันหายากเนาะแล้วเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในถึงปัจจุบันถึงอนาคตได้ด้วย
อ่ะ ใช่คือการในอดีตเอาง่ายๆนะน้องจะไม่เคยเห็นเอาง่ายๆอย่างนี้พอน้องไม่เคยเห็นแล้วน้องจะไม่รู้แล้วจะรับมือไม่ถูกส่วนใหญ่ก็จะตายน้ำตื้นกันเพราะว่าเหมือนพี่เอเนี่ยเล่นตั้งแต่วันแรกที่
ใช่
Buddyfight เข้าอะไรเงี้ยมันก็จะประสบการณ์เราก็จะแตกต่างกันกับคนที่เพิ่งมาเล่นภาคชิน จะไม่รู้เลยว่า
อืม
Armor Knight คืออะไรจะไม่รู้เลยไอ้อะไรเนี่ยนั่นคืออะไรจะไม่รู้เลย
แต่นี่คือ
ใช่ แต่ถ้าน้องแต่ถ้าน้องรู้มันก็จะได้เปรียบไง
เก่ามาก
เข้าใจตรงนี้ใช่ไหมอ่าส่วนอนาคตคือน้องจะรู้ไงว่าเฮ้ยชุดต่อไปอะไรจะเข้าอย่างที่พี่รีวิวไป
อืม
เอส เอส ใช่ไหมสามกล่องเราจะรู้อะไรจะเข้าแล้วเราควรจะหาอะไรมาเก็บอ่าหรือของที่กำลังจะเข้าเนี่ยหรือคลิปที่พี่กำลังจะปล่อย
ใช่
ยู บี อ่ะอ่ะ ยู บี การ์ดเยอะมากในกล่องเสริมของเก่าทั้งนั้นนะแต่เป็นของอนาแต่เป็นของอนาคตใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมีคลิปแยกเหมือนกันนะว่าอันไหนน่าเล่นบ้างนะใน
เยอะ รี ใช่ครับ
ยู บี นะเราจะหยิบมานะเออก็ นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าอ่ะปัจจุบันนะปัจจุบันเรารู้ว่าเพื่อนเราหรือเราเราเห็นสนามฝ่ายตรงข้ามเรารู้แล้วคืออะไรปัจจุบันเราสามารถเดาทางถูกอดีตเรารู้การในอดีตเพื่อที่จะปรับใช้ในปัจจุบันและอนาคตส่วนในเรื่องของอนาคตคือเรารู้ว่าของจะอะไรมีอะไรจะออกเราจะได้เตรียมตัวออกถูกเราจะได้เก็บของได้เราจะได้กักของได้เหมือนสตาร์แจ็คอ่ะอ่ะ น่ะเหมือนพี่เป็นคนเก็บสตาร์แจ็คตั้งแต่แรกจะรู้ว่าอนาคตมันจะเก่งยังไงเราก็จะเก็บซึ่งตอนนี้ตลาดก็เริ่มแพงแล้วมันก็จะเริ่มแพงมาเรื่อยๆแล้ว อ่าประมาณนั้นนั่นคือการวางแผนด้วยจากการแค่ศึกษาการเองนี่ห้าข้อมีประโยชน์ไหมเออ
อืม
<laughs> ว่าไป ไปข้อที่หก อันนี้เป็นสิ่งที่สอนไม่ได้มันคือประสบการณ์ นะครับ
ว้าตอบไม่ได้จริง
ใช่ประสบการณ์เป็นสิ่งที่สอนกันไม่ได้นะน้องต้องเป็นกระสอบทรายเยอะๆนะครับเหมือนตอนแรกอ่ะนี่ก็เล่าฟังกันก่อนข้างต้นก็คือเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยพี่ยังไม่รู้จักนามิดะนะนามิดะก็ยังไม่รู้จักพี่นะแต่ไปรู้จักกันที่งานแข่งใช่ไหม เออใช่ครับเราจะมาล้ำลึกอดีตให้นามิดะคุงเขาช้ำใจเล่นนะครับ
ใช่ครับ
นะ
อุ้ย
ผมผมสร้างปาฏิหาริย์อะไรครับ
โอ้โหจั่วโล่สามใบติดครับตอนป้องกัน
สุดยอดไหมครับโลบัสจั่วโลบัสจั่วโลบัส
วัด
ระเบิดไปจังหวะนี้ก็คืออ่าคือเหมือนนามิดะตอนแรกก็ก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนี้นะเราก็มีการแข่งเราก็แพ้เอาตรงทุกคนเคยแพ้นะไม่ใช่ไม่เคยแพ้พี่เอแพ้มาเยอะนะครับแพ้กับทีมงานแพ้กับแอดมินโอปอแพ้กับทุกคนแพ้เยอะแยะไปหมดนะแต่ยิ่งเราแพ้เนี่ยเราต้องรู้ว่าเราแพ้แล้วเราได้อะไรกลับมาจากการแพ้ไม่ใช่ความเจ็บใจอย่างเดียวเราต้องรู้ว่าเราเป็นยังไงแล้วเราก็แก้ไขนั่นแหละประสบการณ์ยิ่งมากมันก็ยิ่งทำให้เราเก่งขึ้นนะครับนะ โอเคถัดมา อ่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ อ่า ข้อที่เจ็ด ข้อนี้ไม่มีใครเถียงและเถียงกันไม่ได้นะครับ ข้อนี้นะครับ ข้อนี้คือ
ครับ
คุณต้องมีดวง จริงไหมครับคุณนามิดะ
ใช่ ไม่ได้เลยครับ
ยังไงบ้างครับ ช่วยอธิบายข้อนี้หน่อยครับ
เอออยู่ดีคือคุณเล่นไรเทแล้วจั่วเวทแปดใบเอ้ยเจ็ดใบแบบนี้ก็นั่นแหละครับ
ใช่ครับ ดวงจริงๆนะครับ มี พี่เดนะ พี่เดเลยนะ เคยพูดในการแข่งนะ คนที่เข้าไปยันรอบสุดท้ายได้เนี่ย บางครั้งเนี่ย มีดวงเยอะนะ เพราะว่าเขาหลบ บางครั้งเนี่ย deck บาง
ใช่
deck หลุดเข้า top แปดไปอ่ะ มันหลุด meta หมายความว่าเขาไม่ได้เจอผู้เล่นที่แข็งแกร่งเลย แต่เขาสามารถผ่านทะลุไปได้หมดเลย นะ หรือ ผู้เล่นคนนี้แข่งทั้งหมดสี่ตาเขาได้บายสามครั้ง นะ นี่เห็นไหม หรือ จั่วการ์ดบนมือหกใบอย่างที่นามิดาบอก มันเป็นเวทหกใบเลยอะ
เวทหกใบเลยให้เล่นยังไงครับ
charge draw ก็เวทหกใบอะ แล้วน่ะลองนึกดูถ้าดวงเราไม่ดีแล้วเห็นไหมแต่เรื่องนี้ไม่สามารถเพิ่มกันได้นะ แต่แนะนำได้สามารถไปจั่วการ์ดจนกว่าจนกว่าจะมีดวงนะจั่วการ์ดกลางน้ำตกนะครับ แบบเดียวกับคามุย
โอ้
ใช่แล้ว
หนัก
<laughs> หนัก ถัดมานะถัดมา อ่า ข้อแปดก็คือเรื่องของกฎกติกาการเล่น Buddyfight อย่างรอบคอบ อ่ะ อันนี้มันจะคล้ายๆกับข้อที่สองกับข้อที่ อ่าเขาเรียกว่าไงนะสี่นะ ไอ้ที่เรารอบคอบแล้วก็เรา counter timing ใช่ไหมแต่อันนี้คือ อ่า เล่นอย่างรอบคอบในที่นี้หมายถึงบน field คือเราต้องคอยเช็คมือ เขาเรียกว่าไงอ่ะ รู้จักคาดคะเนอ่ะ อ่า รู้จักทำนายอ่ะ เออ นึกออกไหมว่าเรามีมือเท่าไหร่ เรามี drop เท่าไหร่ เรามี gauge เท่าไหร่ เราต้องคอยสังเกต รู้จักช่างสังเกตอ่ะ เอาง่ายๆ เห็นฝ่ายตรงข้ามเขาใช้เทคอะไรใช้อะไรยังไง
อ่า
อะไรใบไหนเขา search ขึ้นมือ เราต้องพยายามจดจำ พยายามดู พยายามเช็คตลอด เพราะบางครั้งเนี่ยการ search ของเรายกตัวอย่าง คลิปล่าสุดของแอดมินโอปอปะทะกับทีมงาน Acapital นะครับ เป็นการเจอกันระหว่าง Chaos ระหว่าง Chaos กับ คาตานะ กาก้า นินจาใช่ไหม แต่ปัญหาของแอดมินโอปอคือฟาร์ม จน deck จะเอาแล้วแต่ อ่าตัวกาก้าตัวปิดอยู่ใน gauge หมด นะ
ใช่
คือเขาเรียกว่าถามว่าอันนี้ก็ยังเป็นเห็นไหมขนาด pro player ระดับเนี้ยยังพลาดเลยเห็นไหมคือบางทีการฟาร์มไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะเข้า gauge ตอนไหนถูกไหมมันก็เป็นเรื่องของดวงด้วยถูกไหมแต่เราต้องคอยสังเกตและนับ นับ drop นับมือต้องคาดคะเนคือเราไม่รู้เลยจริงๆ Buddyfight จะเป็นอย่างนี้ gauge ดูไม่ได้ไงเราไม่รู้เลยมันอยู่ใน gauge หรืออยู่ใน deck บางทีการทำเราก็ค่อนข้างที่ต้อง save มันสักนิดนึงหรืออาจจะแบบมีการ์ดหยิบ มีการ์ด search เขาเรียกว่าไงนินจาจากกองขึ้นมือได้รู้สึกมีใช่ไหมไอ้การ์ดที่เป็นการ์ดเก่าอ่ะของภาค X อ่ะที่ search นินจาขึ้นมืออ่ะ
ใช่ใช่
เราก็กลัวกันเหนียวเราก็อาจจะ search ขึ้นมาก่อนก็ได้คือเราต้องรู้จักที่จะสังเกตให้ดีอ่ะเนื้อไหมบนมือเขาหรืออะไรเงี้ยที่มีเขาเรียกว่าไงนะการจับ warning ได้ต่างๆนานาเนี่ย ก็เพราะว่าเราสังเกตนี่แหละครับเราจำมืออยู่ๆมือเพิ่มมาสองใบอะไรเงี้ยเพราะอะไรใช่ไหมเออนะ นะต่อมาต่อมาถัดมาเลยนะครับเป็นข้อที่เก้า deck ดีมีชัยไปกว่าครึ่งอ่ะหมายความว่าไงครับคุณนามิดะความหมายนี้
อ่ะเด็กดีมีชัยไปกว่าครึ่งอย่างนั้นน่ะ
ใช่ ลองคิดสิ คิดสดๆกลางรายการนี่แหละ
คิดสดๆเลยใช่ไหมเด็กดีมีชัยไปกว่าครึ่งก็คิดสภาพว่าเด็กคุณแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสมดุลไปทุกด้านอ่ะก็คือในการฟาร์มเวทการ์ดกันการตี
อืม
อ่า
อืมถูกต้องนะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ถูกต้องนะคืออย่างนี้
ใช่ไหม
deck ดีมีชัยไปกว่าครึ่งหมายความว่าไง deck ดีเนี่ยมันจะสอดคล้องกับข้อก่อนหน้านี้ที่พี่พี่พูดเรื่อง meta ใช่ไหมว่าถ้าในชุดนั้นน่ะ
ใช่
บล็อกนั้นน่ะอันไหนเก่ง deck นั้นก็จะเก่งแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเก่งเหมือนกันทุกคนเหมือนมังกรมิติใช่ไหมมา list ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหม list play list หนึ่ง list ช่องนั้นช่องนี้ไม่เหมือนกันเลยแต่
ใช่
เราจะทำยังไงให้รู้ว่ามันเก่งเราก็ต้องมาวัดกันใช่ไหมแต่ปัญหามันก็คือว่า เราอะมอง deck ออกไหมในที่นี้พี่จะสอนเคล็ดลับนะครับหมายถึงว่าการเล่น Buddyfight เนี่ยเราจำเป็นต้องมองจุดสูงสุดของ deck นะครับว่า deck นั้นทำเพื่ออะไรยกตัวอย่างเช่น deck ที่น้องเล่นนะมังกรมิติมีไว้เพื่ออะไรฟาร์มลอสใช่ไหมดังนั้น deck น้องจะเน้นจั่วใช่ไหมครับเมื่อน้องเน้นจั่ว
ใช่
น้องจะมีโล่ อ่าไม่ใช่สิน้องเมื่อน้องเน้นจั่วน้องจะมีพวกโจมตีใน deck มังกรมิติเยอะไหม
ไม่เยอะ
แทบจะไม่ค่อยมีเพราะอะไรเพราะเราต้องการเป้าหมายคือเราฟาร์มหา flag Lost ถูกไหม
ใช่
อ่ะนี่แหละก็คือการ build deck ออกมาเพื่อให้เราเล่นให้ถูก concept ของมันนั่นเองนะครับอ่ะหลักๆก็ประมาณนั้นแหละแต่อย่างอ่ะยกตัวอย่างเพิ่มอีกสักอันก็ได้อ่ะเหมือน อ่ะยกตัวอย่างเป็น กองพลอากาศยานละกัน deck นั้น build มาเพื่ออะไร
โอ้
อ่า deck นั้น build มาเพื่ออะไร เวลาเล่น build มาเพื่อให้เรา มี item เล่นให้เราเอา item อ่ะที่อยู่ใน drop อ่ะเอ้ยใน deck อ่ะขึ้นมือหรือลงหลุมให้ได้เยอะเพราะมันมีการ์ดที่จะเอาเข้า soul ได้อยู่ถูกไหม มันก็จะได้รับ
ใช่ครับ
soul เพิ่มได้รับ skill เพิ่มเหมือนกัน deck แจ็คก็เหมือนกันอยากให้พวก Dragon Arm ลง drop ให้เยอะเพื่ออะไรมันมี skill หาการ์ดเข้า soul เยอะอะไรประมาณนี้เรา build deck มาฟาร์มลอสเราก็ฟาร์มลอสเรา
อืม
build deck มา เอฟ ที เค เราก็ต้องเล่น เอฟ ที เค เราเล่นยืดไม่ได้เราก็ต้องเล่นตาม deck ของเราเรา build deck มาเพื่อ อ่า control ควบคุมเขาจัดมาเลยครับตัดเวทยกเลิก call overturn มีให้หมดนะ มีทุกอย่าง
ให้ครบ
จริงคือมันอยู่ที่น้องจะ build deck มาแบบไหนเลยนะถ้าน้องแบบสายตั้งรับอย่างเดียวอย่างอาทูราจัดเลยครับของตั้งรับจัดมาเลย แล้วมันจะแพ้เองฝ่ายตรงข้ามนะครับนะ โอเคก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ข้อสุดท้ายนี่สำคัญที่สุดสำคัญมากใช่ไหมคุณนามิดะข้อสุดท้ายเนี่ย ใช่ครับ
ครับ
นั่นคือดูช่อง Acapital ครับผมนี่สำคัญไหมล่ะครับ
โอ้ยตบมือ เปะแปะ
คืออย่างอย่างที่พูดไปนะครับก็อย่างน้อยก็คือน้องที่เข้ามาดูติดตามนะครับ อย่างน้อยน้องก็ได้สาระนะ
อืม
ไม่ว่าจะได้ด่าพี่หรือว่าไม่ได้ด่าพี่ หรือว่าจะได้ชื่นชมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ น้องก็จะได้สาระจากการที่พี่ เล่นมาทั้งหมด สองร้อย กว่าคลิปแล้วทำมานะ เฉพาะ Buddyfight นะ ไม่รวม Vanguard อย่างอื่นทำมา สองร้อย กว่าคลิปและ Free Fight ที่ทำมาเนี่ย ก็หวังว่าน้องจะได้อะไรจากช่องนี้ไปบ้าง ไม่มากก็น้อยนะฮะ ก็
พี่เอครับ
ครับผม
ผมผมมีข้อแถมครับเป็นข้อสิบเอ็ด
มาดิ
อ่าเลิกโกงได้แล้วครับ
อ้าวเรียบร้อยระเบิดถูกต้องครับ อันนี้การทุจริตเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะ ก็คืออธิบายง่ายๆนะ การโกงในงานแข่งนะ พี่จะบอกให้จากประสบการณ์ตรงนะฮะ โดนออกจากงานโดนแบนนะ โดนแบนเป็นปีแล้วนะฮะ ตอนนี้ Vanguard ทำแล้วนะ
อืม
Buddyfight ยังไม่มีนะฮะ แต่ Vanguard มีแล้วนะฮะ แบนไปเป็นปีแล้วนะฮะ แบนแปดเดือนบ้างหกเดือนบ้างปีหนึ่งบ้างนะครับ จากการแค่ อ่า มีการ์ดเพิ่มมาบนมือแบบไร้เหตุผลนะครับ
ใช่
Buddyfight ก็มีเหมือนกันนะ เขาจะไม่เรียกการโกงหรอก แต่เขาเรียกเป็นพวกแจก game lose อะ game loss ไปเลย
อ่ะ
นะ ในการแข่งขันนะ
ใช่ แพ้เลย
แต่จริงๆมัน game loss ก็ยังไม่รุนแรงเท่าการแบน เพราะการแบนเนี่ยมันห้ามเล่นทุกร้านการ์ดนะ ที่อยู่ในเครือ เค เค คือจบนะครับ
เออใช่
จบนะ แต่โชคดีว่า A Acapital ไม่อยู่ในเครือ
เข้าไปทุก
เค เค นะ แต่ว่าอยู่ในอยู่ในสังกัด
<laughs>
วี จี นะ บอกกันตรงนี้เลย เพราะเขาสนับสนุนรางวัลเราเยอะนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ สิบ ข้อที่รู้แล้วทำได้น้องจะเก่งขึ้น ล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออ พูดกันตรงนี้เลยแล้วกันนะ ผมว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะ จะประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันนามิดามีอะไรจะฝากถึงเด็กๆไหม
อ่ามีอะไรจะฝากถึงน้องไหมเหรอ
ใช่
อ่าทำสิบข้อนี้ให้ได้ครับแล้วนั่นแหละเข้ามาในดิส Acapital แล้วมาไล่หาคนตีกันเลย
นั่นแหละสุดต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณนามิดาที่เข้ามาช่วยกันวันนี้นะ โอเค ประมาณนี้สำหรับ สิบ ข้อสาระ ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Acapital ด้วยนะครับผม ใครที่อยากมาวัดฝีมือเข้ามาใน Discord Acapital ได้เสมอสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ